สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen และ
kiyochii ครับผม
วันนี้เรากลับมากันอีก <laughs> แล้ววันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับ
ถุย
Dead Space 3 นะครับ หลังจากที่เราได้ตามเอลลี่มาถึงในตึกใหญ่ๆ แล้วเราก็จะตามหาเธอต่อไปนะครับ
เอ้ยมึงอยู่นิ่งๆแป๊บดิ เอ้ยเอ้ยอยู่หน้าไฟอยู่หน้าไฟแต่แม่งไอแซคแม่งแข็งว่ะ
ฮะ
ไอแซคแม่งหน้าน้ำแข็งเกาะหน้าเต็มไปหมดเลย
เออใช่
เจ๋งว่ะไอเฮียไอเฮียมองไม่เห็นละ
คือมึงพูดว่าไอแซคแข็งแล้วกูตกใจแป๊บ
ไอเขาเมือง
PG-13 นะครับ PG-13 PG-13 นะครับ
ไอแซค
โอเค
แม่ง
และนี่คือ
นั่นนะเกมของคุณเล่นไปซะ
ที่กูโวยวายไปรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ กูหาความสัมพันธ์จากตรงกลางดีไหม อันนี้มีแต่อันใหญ่ อันนู้นไม่มีอันเล็กเพราะฉะนั้นอันเล็กต้องเชื่อมกับอันนี้ถูก
เสร็จแล้วบอกนะ
อ๋อ ต้องอย่างนี้ป่ะวะ
ให้ผมช่วยวะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน โอเค thank you Pump station 1 activated ไม่มี objective เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวตายเฮีย
มันจะกระแทกหน้ากูใช่ไหม
ใช่
อ๋อกูเห็นแล้ว เอ๊ะ ไหนวะ ไม่
เอ้ยไอ้แม่งเสือกวิ่งไวคือปกติไอ้เฮี้ยนี่มันจะ
ไม่
โดนไอ้ที่นี่ทิ่มตายเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมกดเอง เพราะของผมมันนานกว่า
อ่ะฮะ
ป่ะ
แม่งเป็นระบบที่โคตรแมนนวล ชีวิตจะมีอะไร น่าลุ้นไปกว่านี้อีกไหม อ๋อกูต้องวิ่งไปทางเดิมเหรอ
อือฮะมันต้องวิ่งเข้ารูตรงนู้นอ่ะ
Yeah.
เดี๋ยวผมกดฮะ ป่ะ
เงาเงา
อ่ะเล่นต่อ
ตึ๊ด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  กูควรจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย
ลองไปเถอะ
กูต้องหาคอรนอก่อนใช่ไหม เย้อันนี้เราทำได้แล้ว
ระวัง
What นั่นคือระเบิดใช่ไหม
อ่าฮะ จริงๆผมติดปืนมาผิดอ่ะ
ฮัลโหล จริงๆผมว่าผมชอบพวกนี้มากกว่านะ แม่งยิง headshot ตายได้
เดี๋ยวก็รู้
ง่ายกว่ากันเยอะเลย ของเต็มเลยเย่
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ๆมีเสียงดังมาจากอีกฝั่งหนึ่ง แต่ช่างมันแล้วกัน Ready when you are
ไอ้เฮียไม่โดน
อ้าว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 
ไอ้เฮียไม่โดน <laughs> อะไรกูวะ
อ้าว
เอาไหมเล็งนอกเลยอ่ะไอ้เฮียแม่ง
ชาร์จก่อนไหม
ไอ้เฮียสัตว์ชาร์จก็ได้แม่งสตีนห่วย
วะ เนี่ยกูยังเล็งโดนเลย ทันไหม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 ทัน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 
เฮียเกือบโดนบี้
เออ Let's keep going before we get crushed again.
เฮ้ย
นั่นมันอะไร Optional mission
อ่ะฮะ
เอากุญแจนี้ไปดีโพ212
มันเป็นหลังก่อนที่เราเข้ามาหลังเนี่ยที่อยู่กลางหิมะ
อ๋อจำได้แล้ว
เออเดี๋ยวผมพาไป
เราจะต้องกลับไปทางเดิมหรือเปล่า
ไปนี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวผมพาไปฮะ
เอ้ยเราเจอสู่คีออสแล้ว เราจะได้ชุดกันหิมะใช่ไหม
คือถ้าคุณเดินผ่านแบบไม่เปลี่ยนชุดมันจะไม่เข้า
Yes ฮะ
เออเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ก็คือถ้าผมใส่ชุดหิมะผมจะย้อนกลับไปไม่ได้
ไม่หมายถึงว่ามันจะถ้าคุณไม่ใส่ชุดใหม่มันจะไม่ให้ผ่าน
อ๋อโอเค เฮ้ยชุดนี้แม่งดูดีกว่ากันเยอะเลย
โอเคคุณใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ผมชอบชุด ผมชอบชุดแนวนี้มากเลยมีคนที่แผงคอเนี่ย แล้วเราจะต้องย้อนกลับไปหรือเปล่า
หืม
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนดิรอผมก่อน
โอเค เอาแอบส่องคิโยแต่งตัวก่อนนะครับ อ้าวเสร็จแล้วโอเค
เดี๋ยวก่อนเด้
สัญญาณแม่งดีกว่าสัญญาณเซเว่นอีก แม่งกูว่าเซเว่นเตือนกูบ่อยเกินแล้วนะ
ใช่ชุดนี้อ่ะชุดเดียวกันเปล่าวะ
ชุดนี้แหละ สิ
คือถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องอะ
อืม
ช่วงเนี้ย ไอตอนเนี้ย
อืม
ผมจะไม่ได้ใส่ชุดนี้
อ้าวเหรอ
<laughs> เออมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ว่ามันจะสลับกัน
โอเค แซมให้เราเข้าไปหน่อย เราหิว นี่แซมไมเคิลแมนมีใครอยู่ข้างนอกไหม We must all be made whole, make us whole, make us whole. อ่า แต่ด็อกเตอร์เซราโนมันเป็นคนเดียวกันกับที่เขากล่าวถึงใน prologue ปะ
อ่าฮะ เอลโซราโน
นั่นหมายความว่าเทปที่บันทึกนี้ก็จะมีอายุประมาณ200กว่าปีที่แล้ว
น่าจะใช่แหละ
คนสมัยนี้เก็บของกันดีเนาะ อ่ะเราลงกลับมาชั้นล่างนี่นะ
ผมเปลี่ยนปืนแป๊บ แม่ง หยิบปืนผิด
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วศพของ บัคเคล
ละลายหายแล้วมั้ง <laughs> ไม่อยู่ฮะโอเค
ยังอยู่ยังอยู่ยัง ลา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  เก็บของแป๊บ เราได้ Medic Support Handgun เป็นปืนพก
โอเคคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง
2 damage
โอเครู้เรื่องเรียบร้อย เติมกระสุน
โอเค
โอ้ไม่ต้องเติมอะเอากระสุนเข้า
อ่ะ
<laughs> กระสุนเยอะเกิน
ของเรายังโอเคอยู่ป่ะรีบไปกันเถอะ
โอเค let's go
That way
อ่า นี่มันยังเปลี่ยนไม่ได้เว้ยเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแล้วกัน
I know เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิแล้วใช่ไหม
ใช่
เราห่วงพวกนี้แทนใช่ไหม
อ่ะฮะผมเรื่องเลือดแทน
เอาละเราจะไปเช็ค security 212 กัน ใช่ทางนี้ป่าวะ
มันยังไม่บอกหรอก เอ๊ะใช่ป่าวะ
กูว่าไม่น่าใช่นะ
เออกลับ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 
ไอ้แม่ของมึง
ก็กูจำไม่ได้ กลับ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 
Bench open the objective
อ้าย ไม่
กูว่าน่าจะ ทางนั้นอะที่มึงกำลังเดินไปถูกแล้ว
อ่ะฮะ
ลิง ดูบาโล ฮัลโหล ฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณเข้ามาเก็บคุณมีหุ่นปะ
หุ่นอะไร
เต่าอ่ะน้องเต่าอ่ะ
อ๋อ มีสองตัว
เออ ถ้าผมจำไม่ผิดในนี้จะมีของ
มึงจำได้ด้วยเหรอ
ลองเอาเต่าสแกนดูดิผมสแกนไม่ได้
เดี๋ยว fucking die
Behind you
อืม อืม มึงเคยเจอเปล่าปืนอัดลม อันนี้ไม่ใช่รุ่นเวอร์ชันไทยนะ
ตรงนี้เปล่าวะ
ตรงนี้แหละ
ฮะตรงไหน
ตรงนี้
จริงดิ ปล่อยด้วยเพื่อความมัน เราจะได้เปลี่ยนปืนง่ายขึ้น
มันปล่อยได้ตัวเดียวเนาะ
ใช่ตรงนี้มีที่เดียว
โอเค เอ้ยเรากำลังไป optional mission กันนะครับเราจะไม่ตามทางหลัก นายเห็นเมื่อกี้ไหม
เฮ้ออะไรเหรอ
มันเล่นกัน <laughs> มันเล่นกายกรรมให้พวกเราดูกัน
อ๋อเห็นเห็น
โคตรเท่เลย เราเดินเลยมาหรือเปล่าวะ มันควรจะไม่ห่างขนาดนี้หรือเปล่า
ห่างอยู่นะ
ก่อนเข้าไอ้พวกนี้หมดเลยเหรอ
อือฮึ ของฟรี อ่าน่าจะใช่ทางนี้อะ
แดงชาเชียว ก่อนดูว่าเลือด
นี่ไง
โอเค
this way fuck you bitch
มันเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่า <laughs> อ๋อนี่เป็นป้อมยามไม่ใช่ห้องน้ำถ้าข้างในจะหนาวกันขนาดนี้ Scav S C A F อ่านว่า Scav ไม่ใช่เห็น เปิดสิ Thank you Optional mission supply depot
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
Depot
mission เสริม เรียกว่า mission เสริมได้ไหม
ใช่ เรียกว่า mission เสริมแล้วถูกป่ะ
อืม เป็นตัวเติมเต็ม เรื่องราวของ Dead Space 3
รูโซ มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย มีคนเปิดเพลงทิ้งไว้ โอเค ที่นี่เป็นแหล่งเสบียง และเราก็จะมาตามหาเสบียงกัน
โล
เสบียงที่ลัมลี่มีทิ้งไว้แล้ว น่าจะเป็นที่สองคนนั้นตอนแรกมาใหม่มั้ง
อ๋อใช่คุณต้องเป็นคนเปลี่ยนไอ optional mission นะ
คือยังไง
กดที่แท็บอะครับแล้วกดเลข2เลื่อนไปที่ อ่า table ทางขวา
อ๋อ อ่า yes
โอเค
โอเค
พอเวลากด B อ่ะมันจะได้แสดงว่าเราจะไปไหน
อ๋อดีมาก
เมื่อกี้ผมก็นั่งเปลี่ยนตั้งนานผมลืม
ทำไม <laughs>
ลืมไปไม่เล่นไอแซค
ทำไมลิฟต์มันลงนานจังวะ
มาโหลดฉากอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว เรามาเล่นต่อเพลงรอกันไหม
ไม่
ก็
<laughs>
คุณเล่นคนเดียวก็ได้
อ้าว
นี่มันอะไรเนี่ย
อ้าว
ฮะ
ทำไมมันบอก <laughs> ส่งขึ้นเข้าผิดด้านเหรอวะ
นี่คือมึงพากูมาผิดที่หรือเปล่า
เออน่าจะใช่ คือไม่รู้
นี่อะไร
เอาใหม่เพราะกูลืมเมื่อกี้กูลืมบอกมึง
นี่มันยานเมเจอร์ซินเพล็กซ์
ใช่มันจะมีไปที่อื่นด้วยแต่ว่าช่างมันเถอะเรากลับขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า
แล้วกูก็ต้องไปขึ้นลิฟต์ใหม่นะ
ใช่แล้วขึ้นลิฟต์ยาวๆไหม
กิ้งเล่นรอแป๊บ กิ้งกิ้ง
<laughs> เบรกแดนว่ะเบรกแดนว่ะ
เบรกแดนทำไงวะ ทำไงวะ
<laughs> กดนั่งอ่ะกดนั่งแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆ
นั่งปุ่มไหนวะ
X
X
เออซ้ายขวาซ้ายขวาเออ <laughs> อ๋อเบรกแดนเบรกแดน
นี่มัน Dead Space 3เวอร์ชัน
Battle of the Year
โคตรเท่ แต่จริงๆกูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า X เป็นปุ่มนั่ง
อะไรวะ
แล้วมันช่วยแม่นขึ้นไหม กูนั่งยิงไม่ได้ด้วยน่ารักจังเลย We have to go that way.
อ่าฮะ
Find the stash supply เราจะต้องหา supply Come on ไอ้สัตว์ มันเลียนแบบเราอ่ะ มันก้ม
<laughs> ศัตรูเริ่มฉลาดแล้วอ่ะมาเล่นดิอ่ะ
โอเค อันนี้กูเล่นเป็น กูเล่นบ่อยมากในภาค2
<laughs> มุกเดิมมุกเดิม
ฮ่าฮ่า กูว่าระบบนี้มันยังอยู่ฉลาดกว่าระบบผี
โอเคอ่ะ
This way.
ข้างบนมีอะไรไม่ลองขึ้นไปเหรอ
เอาอะไรก็ได้ Thank you. สรุปเราจะขึ้นไปข้างบนไหม
แล้วแต่
ต่อ แฮก แฮก อ๋อมีกล่อง มี stasis pack กับ ammo clip ที่กูเก็บไม่ได้แล้ว
ขี้เกียจขึ้นไปอ่ะ
ถ้ามันจะ frozen กันขนาดนี้ ทำไมช่วงนี้มัน in trend หนังกันจัง
ผิด
That way. แล้วเราเจออะไรบ้าง Oh fuck What is this? นี่มัน พระเอกของเราในแอมเนเซียหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วมั้ง อีโซเซ็กซี่
<laughs> Fuck with all the ribs หน้าอกมึงช่างเรียว
มีหน้าอกด้วยผมเห็นซี่โครง
All right.
เออ ซี่โครง
There's something wrong with this planet.
มีอะไรบางอย่างผิดปกติไป
Very,
ในโลกนี้
very wrong. Make us whole.
ทำให้เราเป็นหนึ่ง
What do you suppose that means?
มันหมายความว่าอย่างไง
Sir, please, sir, can we just get the hell out of here?
รอไปที่นี่ได้ ไหม
No, not just yet. The transponder's further in. You're crazy.
เราต้องขุดเข้าไปอีก
Well, wait for me!
หรือที่นี่มันเจอ marker ที่นี่วะ
เออก็ไม่แน่เหมือนกัน
แล้ว
ก็
เราจะมาไขปริศนากันต่อใน part หน้านะครับ
ครับผม
like favorite แชร์ถ้าชอบแล้วก็ subscribe ติดตามครับไว้พบกันใหม่เป็นเฟรนและ
kiyochii ครับผม
นี่เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ